มันไม่ไหวใช่ไหม
มันสะเทือนใจค่ะ แต่หนูก็อยากให้ลูกหนูก็มีพ่อมีครอบครัวแบบนี้แหละใช่แต่หนูไม่คิดว่าเขาจะมาหนูขนาดนี้
ต้องการฟ้องชู้แล้วใครเป็นชู้กับผัวคุณคะ
คุยกับทนายที่โหนกระแสแล้วค่ะ
ค่ะ เปิดทนายจำให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวติดต่อไปไกล่เกลี่ยค่ะ
ไม่ เธอต้องไกล่เกลี่ยกับฉันจ้ะ
ตลกค่ะฉันก็ต้องไกล่เกลี่ยกับทนายสิคะตลกได้เรียนหนังสือไหมคะเนี่ยไร้การศึกษาก็อย่างนี้แหละ
นี่ผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้แล้วนะเห็นภาพผัวตบนี่แดงทั้งตัวเลยมึงกูบอกให้จริงๆ นี่แม่งก็ อยากเห็นหน้าพ่อแม่มันมากเลยคือมึงอายไหมเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเป็นชู้กับเขาไปพอมีลูกแล้วไปพูดแบบลักษณะ ตัวอะไรแบบเนี้ย ทั้งฟ้องชู้ฟ้องหย่าเลย ผมเรียกกัน คือมันดูกระจอกมากเลยคือมึงจะไปติดหมีติดหอยติดอะไรทำไมมึงต้องไปลูกเมียว่า
เรียกได้ว่าเป็นอีกเทปของรายการโหนกระแสค่ะที่ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะอย่างเดือดเลยทีเดียวชนิดที่ว่าตัวแดงกันเลยค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เห็นคลิปของสามีนะคะบ้องหูภรรยาค่ะห้ามไม่ให้มาออกโหนกระแสนะคะจากกรณีของคุณโบกับท่านผู้ชมนามสมมตินะคะที่สามีแอบไปมีชู้และขออยู่กันแบบ3คนผัวเมียนะคะโดยเคสดังกล่าวเนี่ยยังไม่เคยออกไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนนะคะมุ่งตรงมาร้องทุกข์ที่โหนกระแสเป็นที่แรกซึ่งรายการโหนกระแสเทปนี้นะคะมีพิธีกรดำเนินรายการเป็นคุณหนุ่มกรรชัยเช่นเคยและทนายคนกลางค่ะคือทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะโดยมีคุณโบค่ะที่เพิ่งจะโดนสามีบ้องหูจนแก้วหูร้าวสดๆหมาดๆเนี่ยนะคะมาเปิดใจผ่านรายการทั้งน้ำตาค่ะซึ่งช่วงต้นนะคะเธอบอกว่ามันสะเทือนใจจึงร้องไห้จากนั้นท่านผู้ชมพอทำใจได้ก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับพิธีกรและทนายความได้ฟังนะคะคุณโบได้เล่าว่าแต่งงานกับสามีอยู่กินกันมา16 ปีมีทะเบียนสมรสมีลูกด้วยกันอยู่กันมาแบบปกติมาตลอดจนกระทั่งสามีขอไปเรียนกศน.แต่ล่าสุดเรียนได้ไม่นานนะคะสามีก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกไปค่ะคือไม่ค่อยกลับบ้านนะคะกลับก็ดึกค่ะอ้างว่าไปนอนบ้านเพื่อนไปกินเหล้ากับเพื่อนแต่ไปตามหาที่บ้านเพื่อนก็ไม่เจอนะคะช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็พยายามบอกปัดว่าไม่มีอะไรแต่สักพักเนี่ยก็พบความผิดปกติใน Facebook นะคะเห็นผู้หญิงปริศนาชอบมากดหัวใจค่ะเธอเข้าไปส่องโปรไฟล์สามีนะคะล็อกอิน Facebook สามีเข้าไปดูเนี่ยจนเจอว่าเขาทักข้อความคุยกันตลอดนะคะถามเขาก็ไม่ยอมรับค่ะจนได้ไปเห็นหลักฐานนะคะจากเพจของร้านอาหารของแพรที่เที่ยวแห่งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมทางร้านเนี่ยได้ลงรูปถ่ายติดสามีของเธอนะคะนั่งอยู่กับผู้หญิงค่ะทั้งที่เธอเนี่ยไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านแล้วสามีไปเที่ยวกับใคร มีครั้งหนึ่งนะคะที่เธอได้ทักข้อความไปหาสามีว่าอยู่ไหนปรากฏว่ามีผู้หญิงพิมพ์ตอบกลับมานะคะว่ามีเพศสัมพันธ์กันอยู่จะนอนขอนอนก่อนเธอจึงได้พิมพ์ด่ากลับไปนะคะแล้วผู้หญิงคนนี้ค่ะยังมีพฤติกรรมยั่วยุนะคะชอบโทรมาแสดงตัวบางครั้งเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวด้วยกันผู้หญิงก็ยังโทรมาหาเธอนะคะบอกว่าให้โทรบอกผัวให้หน่อยว่าเอากระเป๋ามาหรือยังเพราะว่าเขาเนี่ยรออยู่แล้วก็ชอบส่งไลน์มาพูดยั่วยุเธอนะคะว่ามีอะไรกับสามีอย่างไรแบบไหนเธอเห็นแบบนี้นะคะก็ยังอยากให้เขาถ่ายรูปส่งไลน์มาอีกเยอะๆค่ะเพราะว่าต้องการหลักฐานเอาไว้ฟ้องชู้สามีเคยบอกว่าผู้หญิงมือที่3เนี่ยบอกว่าขออยู่กันแบบ3คนผัวเมียได้ไหมแต่เธอไม่ยอมค่ะเขาบอกว่าเขาจะอยู่เงียบๆเป็นโลกอีกใบแต่สุดท้ายก็พยายามแสดงตัวอยู่ตลอดพอเรื่องราวเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ยังท้าทายบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกับสามีเธอจะไปฟ้องชู้ได้ยังไงยังเย้ยว่าเธอไม่มีการศึกษาให้เอาเบอร์ทนายมาเลยจะไปไกล่เกลี่ยเองนะคะโดยมีช่วงหนึ่งของรายการค่ะได้เปิดคลิปหลักฐานเป็นเสียงชู้นะคะโทรหาทางเมียหลวงค่ะนั่นก็คือทางคุณโบนะคะหลังจากที่เพจโหนกระแสออกข่าวเรื่องนี้ไปค่ะท่านผู้ชมซึ่งในคลิปนะคะทางคุณโบบอกทางชู้ว่าฉันจะฟ้องชู้จ้าทางชู้นะคะก็ตอบกลับมาแบบไม่สะทกสะท้านนะคะบอกให้ฟ้องเลยด้านคุณโบก็สวนกลับไปนะคะว่าฟ้องเลยเนาะไม่ไกล่เกลี่ยใช่ไหมทางชู้นะคะก็ตอบกลับมาว่าไกล่เกลี่ยเรื่องอะไรคะถ้าอยากจะเจอมีปัญหาก็มาเลยค่ะถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยก็นอนตายให้หนอนแดกอยู่นั่นแหละทางคุณโบนะคะจึงตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรดูข่าวเยอะๆนะคุยกับทนายที่โหนกระแสแล้วค่ะจากนั้นทั้งสองนะคะก็ได้โต้น้ำลายใส่กันไปใส่กันมาและมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะชูนะคะได้ฟาดกลับมาว่าตลกได้เรียนหนังสือไหมคะเนี่ยถ้าหลักฐานแค่นั้นเนี่ยมันไม่ได้หลอกนะคะจะบอกให้ทางคุณโบนะคะบอกว่าก็รอดูเอาด้านชูนะคะก็สวนกลับมาอีกว่ารอดูอะไรจะไกล่เกลี่ยอะไรคุณต้องการอะไรต้องการฟ้องชู้แล้วใครเป็นชู้กับผัวคุณคะเราบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้เป็นชู้กับผัวคุณค่ะคุณไม่ใช่เพื่อนกันค่ะเพื่อนกันเขาไม่บอกเลิกกันเนาะคุณโบได้สวนกลับนะคะส่วนอีกฝ่ายเนี่ยก็ไม่ยอมบอกว่าบอกเลิกตรงไหนคะไม่มีตรงไหนที่พิมพ์บอกเลิกเลยซึ่งคุณโบนะคะก็ให้ไปนึกถึงแชทไลน์ดีๆค่ะซึ่งชู้นะคะแชทไลน์อะไรใครไปบอกเลิกใครเป็นคนบอกเลิกอะไรทำไมไม่เห็นมีเลยคุณโบก็บอกว่าแหมตอนล่าสุดเนี่ยเธอยังรับอยู่เลยว่าเธอไปด้วยกันซึ่งชู้นะคะก็บอกว่าอ้าวคุณไม่แหกตาดูหรอไปกันกี่คนคุณโบค่ะก็บอกว่าก็นั่นแหละถือว่าคุณพากันไปเปิดตัวต่อสาธารณะไงคะซึ่งชู้ค่ะก็บอกนะคะว่าไร้การศึกษาก็อย่างนี้แหละแค่นี้นะหลังฟังคลิปค่ะคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็ได้ชวนพูดคุยกันต่อค่ะท่านผู้ชมคุณโบก็เล่าต่อนะคะว่าทางสามีของเธอเนี่ยพอทราบว่าเธอจะมาออกรายการโหนกระแสเขาพยายามพูดไม่ให้มาออกรายการนะคะขอให้เรื่องมันจบไม่ให้เรื่องมันใหญ่โตนะคะเพราะว่าเขาอายแต่เธอเนี่ยไม่ยอมค่ะยืนยันจะมาออกรายการนะคะเขาก็ปรีมาทำร้ายร่างกายบ้องหูนะคะจนแก้วหูเนี่ยร้าวกันเลยทีเดียวแล้วยังพยายามจะเอาเตารีดนะคะมันนาบหน้าเธอแต่เพื่อนของเธอค่ะมาห้ามเอาไว้ทันนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองค่ะท่านผู้ชมจากนั้นรายการนะคะก็ได้มีการเปิดคลิปนาทีเกิดเหตุค่ะก็ปรากฏภาพตามที่คุณโบเล่าเลยนะคะซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่สามีของคุณโบเนี่ยพยายามจะเอาเตารีดมาคุณโบนะคะซึ่งเกิดการยื้อกันก่อนที่เพื่อนๆของฝ่ายสามีนะคะจะเข้ามาเจอแล้วก็ช่วยกันแยกทั้งคู่ออกจากกันซึ่งหลังจากที่สามีเนี่ยทำร้ายร่างกายนะคะก็ไปโพสต์ใน Facebook ว่าเดี๋ยวกูจะให้ดู ขณะที่ทนายไพศาลค่ะเห็นคลิปแล้วก็ฟังเรื่องราวแล้วก็ถึงกับเอ่ยปากเลยนะคะว่าผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้นะคุณหนุ่มกรรชัยค่ะได้ถามว่าจะคุยกับเขาไหมอย่าเพิ่งพูดทำไมหน้าคุณดุแบบนั้นคุณไปดุเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่กล้าคุยกับคุณคุณต้องรู้จักผ่อนบ้างเขาจะได้เข้ามาคุยคุณไปดุแบบนี้เขาก็ไม่โทรไม่คุยกับคุณนะใจเย็นๆด้านทนายไพศาลค่ะจึงเบรกอารมณ์นะคะแล้วก็บอกว่าให้มันโทรเข้ามาจากนั้นนะคะทางรายการก็ได้มีการต่อสายไปยังสามีของคุณโบค่ะซึ่งคุณโบนะคะคิดว่าสามีไม่รับสายแน่นอนเพราะว่าอายนะคะด้านคุณหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาจะคุยเขาบอกว่าเขาลูกผู้ชายพอขณะที่ระหว่างรอสายสามีนะคะทนายไพศาลเนี่ยก็บอกผ่านรายการค่ะว่าให้รับสายอยู่ตลอดนะคะถ้าลูกผู้ชายจริงก็รับสายตอนนี้มึงดูอยู่มึงรีบโทรมาจริงๆเนี่ยเรื่องผัวเมียน่ะผมไม่ติดหรอกแต่ว่าเห็นภาพแล้วมึงกูจะบอกให้จากนั้นนะคะทีมรายการโหนกระแสค่ะก็ได้บอกนะคะว่าทางฝั่งของสามีเนี่ยไม่ว่างซึ่งทนายไพศาลก็ได้ฟาดกลับไปทันทีนะคะว่าก็มึงไม่เก่งไงเห่าดูอยู่มึงรับสายคุยกับกูนี่บอกอยากบ้าให้ดูคุยกับกูนี่เก่งนักนะเก่งกับผู้หญิงขณะที่ก็ไม่มีวี่แววนะคะว่าจะได้คุยกับสามีของคุณโบค่ะท่านผู้ชมทนายไพศาลนะคะจึงได้คุยกับคุณโบบอกว่าเคสนี้จะเอาให้หนักแนะให้ฟ้องชู้ฟ้องหย่าแม่งเลยแล้วอีชู้เนี่ยก็บอกเลยนะไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยากจะเห็นหน้าพ่อกับแม่มันมากมึงอายไหมเนี่ยมึงเป็นชู้เขาผัวเขาเขามีลูกทุเรศไม่มีความยางอายส่วนผู้ชายมาเมียแก้วหูร้าวเดี๋ยวมึงจะโดนดำเนินคดีอาญาด้วยความผิดอาญาฐานทำร้ายร่างกายโทษติดคุก6 เดือนถึง10 ปีที่มึงบอกว่าอยากดูเดี๋ยวกูจะให้มึงจริงๆมึงจะติดหอยติดอะไรเนี่ยทำไมถึงต้องไปลูกเมียวะก่อนที่จะพูดต่อแบบเดือดๆอีกนะคะว่าจริงๆเนี่ยผมฟังเรื่องพวกนี้ผมสงสารผู้หญิงนะพี่หนุ่มไปเจอเขา16 ปีจีบกันรักกันมากมายเลยพอติดผู้หญิงคนอื่นเนี่ยประเด็นทำไมต้องเมียคือผมไม่เคยทำนะแล้วผมเนี่ยก็ทำไม่ได้ถ้ามึงรักผู้หญิงจริงๆนะมึงเห็นเขาร้องไห้ได้หรอมึงเห็นเขาเจ็บได้หรอจริงๆถ้าพี่เป็นคนในครอบครัวหนูนะนี่ไม่รอดพี่จะเหยียบหน้าพังเลยแบบนี้ทำร้ายจิตใจก็ว่าแย่แล้วทำร้ายร่างกายแย่กว่ารับไม่ได้จะมีชู้หาเศษหาเลยยังพอทนแต่นี่มาทำร้ายเมียทำความรุนแรงแบบนี้ไอ้คนแบบนี้สู้กับผู้ชายด้วยกันเขาไม่ให้ราคาเลยขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้เอ่ยปากเตือนสติฝ่ายหญิงที่เป็นชู้กลางรายการนะคะบอกว่าผู้หญิงฟังเอาไว้นะครับการที่น้องบอกว่าฝั่งเมียหลวงไม่มีสมองไม่มีการศึกษาพี่รู้จักผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งในแวดวงของกฎหมายระดับสูงท่านบอกว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าชายหญิงอยู่ด้วยกันในห้องของโรงแรมแค่นี้ก็เพียงพอที่จะชี้ได้แล้วว่าเป็นชู้กันศาลฎีกาท่านเคยตัดสินคดีของบุคคลท่านหนึ่งซึ่งเป็นคดีดังมาแล้วในอดีตจากนั้นค่ะก็ได้คุยกับคุณโบนะคะว่าจะเอายังไงกับสามีพร้อมกับให้ความเห็นนะคะว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าผัวหนูเป็นคนยังไงถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาลูกไม่เอาเมียแบบนี้ถ้าหนูถอยมาได้มันก็จะเป็นคุณประโยชน์กับลูกมากกว่าด้านทนายไพศาลก็บอกนะคะว่าผมอยากรู้จริงๆไอ้ผู้ชายที่มันตีผู้หญิงเนี่ยมันรู้สึกยังไงสะใจเก่งกว่าเขาเขาสู้ไม่ได้หรอดูกระจอกมากเลยแต่จริงๆเนี่ยฟังเรื่องนี้มาทั้งหมดถ้าผู้ชายมันไม่รุนแรงขนาดนี้ลองปรับตัวเข้าหากันแล้วก็กลับไปเป็นครอบครัวได้แต่ว่าเห็นภาพผัวตบแล้วเนี่ยทำตัวแดงทั้งตัวเลยเพราะว่าผมเกลียดผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้วแล้วถ้าหนูบอกว่าหนูเห็นแก่ลูกเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยมัน หนูอะยังไงก็ตามหวังว่าพี่คงไม่ได้กินอาหารหมานะอย่างไรก็ตามกันนะผู้ชมคะท้ายที่สุดนะคะทางคุณโบก็ยืนยันว่าไม่กล้ากลับไปอยู่กับสามีคนนี้แล้วตอนแรกนะคะยังคิดว่าอยากให้เขาทำหน้าที่พ่อของลูกแต่พอมาทำร้ายร่างกายแบบนี้แม้แต่กลับบ้านเนี่ยตนก็ยังไม่กล้าเลยเพราะว่ากลัวจะถูกทำอันตรายอีกแต่ยังไงก็จะฟ้องชู้แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่ในรายการค่ะท่านผู้ชมคะต่อมาหลังจบรายการโหนกระแสนะคะทางเพจโหนกระแสก็ได้มีการโพสต์อัปเดตเรื่องสามีของคุณโบนะคะที่ไม่ยอมรับสายโฟนอินเข้ามาในรายการค่ะล่าสุดนะคะมีได้โทรมาเคลียร์แล้วรับปากว่าจะไม่ทำร้ายภรรยาอีกซึ่งทนายไพศาลก็บอกว่าถ้ารับปากแบบนี้ก็ดีแต่เรื่องการฟ้องชู้ก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายพร้อมกับแนบคลิปนะคะที่มีการคุยกันระหว่างสามีของคุณโบค่ะกับทนายไพศาล
แต่ที่ว่ามีปัญหาแรกๆผมก็บอกว่าก็อยู่กันเป็นพ่อเป็นแม่ ก็คือเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปให้ลูกก็คือต่างคนต่าง ถ้าคิดจะมีใครก็ต่างคนต่างไปมีก็ได้ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรพี่ แต่เขาเนี่ยคือผมก็คุยแล้วก่อนหน้านี้
ไม่ แต่เนี่ยกูไม่เอาไว้แน่นอนกูไม่รู้หรอกเป็นใครกูบอกมึงนะ
ครับ ครับพี่
ถ้ามึงรักลูกรักเมียจริงนะกูไม่รู้หรอก
ครับ
มึงอย่ายกย่องนี่ขึ้นมาเพราะเนี่ยเดี๋ยวกูจะให้ทางนี้เซ็นใบแต่งทนายกูฟ้องชู้แล้วกูเอาอาญาด้วย ฉะนั้นเสร็จแต่พี่จะไม่ทำเองนะพี่ถึงบอกว่า
ครับพี่
มึงลอยหน้าลอยตาทำกับแม่ของลูกขนาดนี้ถ้ามึงไปแอบกินกันมันไม่มาโต้ตอบกูจะไม่ว่าเลย ถ้ามันแอบกินกันที่มันรับปากตอนแรกอยู่รับอันนี้แสดงตัวคนเป็นเมียเป็นแม่เขาจะรู้สึกยังไงฉะนั้น
ครับพี่ ใช่ครับผมก็เข้าใจครับผมก็
แล้วไปดูถูกเขาด้วยไปดูถูกแม่ของลูกบ่อยบ่อยเนี่ยนะอยู่ยากแล้วเจอกับทีมทนายไพศาลอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้ามึงจะเปลี่ยนมึงจะไป5
ครับพี่
บาท10 บาทมึงไปคนอื่นเลยแต่มึงอยู่เถอะไม่งั้นชีวิตมึงพังกูจะไม่ดำเนินคดีมึงนะบอกให้เดี๋ยวกลับไปห้ามทำร้ายเมียอะไรเพราะทีมเคสเนี้ยพี่จะประกบไว้เลยอย่างน้อยๆ6
ครับ ครับพี่ครับครับ
เดือน คือน้องมีเบอร์พี่โดยตรง
ไม่มีแน่นอนครับพี่ผมการันตีได้เลยครับพี่เพราะว่าผมการันตีให้เลยพี่ว่าไม่มีแน่นอนครับ
แน่นอนแล้วก็
เพราะว่าผมไม่เอา คือว่าอะไรผมไม่เอาตัวผมไปแลกกับ เรื่องพวกนี้แน่นอนครับพี่เพราะว่าผมก็ต้องทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูกผมสนใจแค่ลูกผมโฟกัสลูกผมแล้วตอนเนี้ย
มึงก็ งั้นกูก็จะให้สัมภาษณ์ไปในทางที่มึงดีแล้วกันว่ามึงปรับความเข้าใจกันได้จะไม่ได้ทำร้ายเมียเป็นความเข้าใจที่ตกลงกันได้นะแต่ต้องรับปากนะว่าไม่ทำเมียแล้วก็ไม่ต้องไปเอานั่นอีกเพราะนั่นกูดำเนินคดีแน่
ครับพี่
แล้วมึงก็รู้ว่าพี่ไพศาลเป็นไงนะกูสุดจริงนะบอกไว้ก่อน
ครับพี่ครับ ครับพี่ครับ
นะโอเคนะเอาคุยกับเมียหน่อย
ครับพี่
คุยกับเมียอยากคุยอะไรกับเขาคุยไปเลย คุยตอนนี้คุยกันดีๆเห็นกับลูกพูดไป
ฮัลโหล
อืม
กลับบ้านไปอย่าทำร้ายเขานะ
เองรู้นิสัยเขา
คุยดีๆพี่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ย
รู้นิสัยคือทำร้ายอะดิ
โอ้ แน่นอนผมแบบรู้ว่าเป็นยังไง รู้ว่าไม่ชอบแบบไหน
เอางี้เองอยู่ในความดูแลของทีมทนายไพศาล6 เดือนมีอะไรโทรกิ้งมาแค่นั้นพี่เชื่อว่าไอ้แม็กมันก็ต้องมันรับปากผู้ใหญ่แล้ว
ก็เรียกได้ว่าบทสรุปของเรื่องนี้จากที่เดือดๆนะคะก็ซอฟต์ลงทันทีค่ะท่านผู้ชมแต่อย่างไรนะคะขึ้นชื่อว่าทนายไพศาลเรื่องความผิดเนี่ยก็ต้องว่าไปตามผิดก็หวังว่าทางคุณโบนะคะจะได้รับความยุติธรรมและได้ครอบครัวกลับคืนมาอีกครั้งและหวังว่าเธอจะไม่ถูกทำร้ายจากสามีอีกนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ